สวัสดีครับ ไม่ทราบว่าเพื่อนๆเช็คสิทธิ์กันหรือยัง ผมสาระเหลว Channel วันนี้จะมาบอกวิธีการเช็คสิทธิ์เราชนะกันนะครับ ซึ่งจะแบ่งเป็น 2 กลุ่มด้วยกันนะครับ ในการรับเงินเยียวยาในรอบแรก กลุ่มที่ 1 คือผู้ถือบัตรคนจน 2 คือกลุ่มที่มีรายชื่อในฐานข้อมูลของรัฐอยู่แล้ว ก็จะสามารถเข้าไปตรวจสอบสิทธิ์นะครับ ผ่าน www.raochana.com แล้วสำหรับใครที่ตรวจสอบสิทธิ์ผ่านเรียบร้อยแล้ว ก็จะต้องเข้าไปตรวจสอบสิทธิ์ในแอปกระเป๋าตังค์นะครับ ในวันที่ 18 กุมภาพันธ์ 2564 นั่นเองครับ สำหรับกลุ่มผู้ถือบัตรคนจน เงินจะถูกโอนผ่านบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนั่นเองครับผม เงินจะเข้าทุกวันศุกร์นะครับจำนวน 675 บาท หรือ 700 บาทนั่นเอง ส่วนกลุ่มที่ 2 นะครับ ก็ต้องเข้าไปเช็คในแอปพลิเคชันกระเป๋าตังค์นั่นเองครับผม ในวันที่ 18 กุมภาพันธ์ 2564 ยังไงก็ฝากเพื่อนๆนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่องเหลว Channel ด้วยนะครับผม ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ แล้วพบกันใหม่ครับผม